ลิงแล้วมาอยู่เมืองไทย
เนื้อเป็ดอ้วก็กินได้ ทอดไก่อ้วก็กินดีหำน้อยอ้วก็กินได้หำใหญ่อ้วก็ซี่ดีถ้าไม่ได้ซี่อ้วอยู่ไม่ได้
เออโอสบายนะยาย โอ้ยเนาะ
พอแล้วพอหลอยหลอยเสือง
โอ้เจ้าว่าผิดงานบ่เลยเนี่ย
เอาป๊ผิดออกงานนี่ละ
เพิ่นฉลองศาลเจ้าพ่อว่าแม่นงานงิ้วได้เนี่ย
ฮะ
ว่าแม่นงานงิ้วงานฉลองศาลเจ้าพ่อ
โอ้ยมีเบิร์ดโซเนี่ยแม่ขาดแต่ยิ้วจนได้แหละ ถ้าพูดกันแม่นลิเกผมได้ว่าธรรมดาเลย
มาโพดมาโพดแท้ป้าสอนพี่น้องบ้านเขามาโพดมาโพดแท้ยายจนว่าเต็มสังกะสีเอาโลดมาเนี่ยเนาะ
ขนาดงานบอฟรี่ได้เลยเนาะ
มันเก็บบัตรที่ตีมือเนี่ย
เอาว่ามันเก็บด้วยสิเก็บบาทว่าพี่น้อง
ผู้ใด ผู้ใด
จักบาทจักบาท120ถือก็120อยู่ตัวละ
โอ้ ยราคาเดียวกัน
เอาสิ มาหูจักเนาะ
พอสิบายอย่างแต่พี่น้องเชียงใหม่กับมาเมื่อนี้
ที่
ครับย้อนก็มาความแพงพี่น้องมาหาดีใจดีใจครับพี่น้องไรหมองไรบอลใหญ่
ใช่ละ ใช่ละพี่น้องมาจากเชียงใหม่
นะเยี่ยมยามถามข้าวพี่น้องเด้อ
ที่โอ้มาจากคนล่ะ สองเอ้ย
ผู้เดียวฮะ
เอาพนยกสองนิ้วแม่กูกับว่าสองตัว
ยาย
ฮะ
โอ้ยหลังกันน่ะ
ไม่ยังล่ะ
ผู้เจ้าสิร้องเพลงอย่าง
ว่ามันจันท่าจันท่านได้รุ่นนี่มันต้องโอ้ย ร้องมาได้แล้วเพลงอะไร
โอ้ย
ขอเสียงผู้ถือเลข91นะเร็ว
ป้า
ถือก็ถือแบบใจเคืองอะล่ะ
มิน มินเอ้ยมินไปเปลี่ยนจอให้ได้มิน
อ่ะงวดหน้าไก่ถืออีกคือเกาซื้อไปเรื่อยๆโลดตาได้ที่กองสลากว่าตายเขาจะเช่าซื้อ ว่าเฮากับเขาละตายก้อนกันนะ ซื้อไปเรื่อยๆโลดเนาะ
โอ้ นี่มาหาอย่าบอกพูดว่าพี่
ไม่หยังอ่ะ
มึงเป็นยังไงสมือสบายดีบ่อยู่เฮียงกับผู้ใด
โอ้ยความสุขนั่นมีหน่อยความละท่มขมคืนเพศเลยแถมความทุกข์ขเวทโวมันหลายหล่นลืนพม่านตัวกูน่ะ
โอ้ยมันนี่คือทับถอยจับคำคำกรอนนะมือนี่
กูก็อยู่ไปซ้ำตายเป็นสันละ
คือยินข่าวว่าได้ไพ่ได้เขย
ฮะ
คือยินข่าวว่าได้ไพ่ได้เขยได้ลูกได้เต้า
ได้ไฟได้เขยแล้วอันลูกไส้ไงกูนั่นอายุ65 ปีจังได้เมียตัว
<laughs> มันเป็นบ้าติคือจะได้เมีย
มันเป็นกระเทยนี่แล้ว
ได้เมียทางไหนล่ะฮะ
แต่เมียทั้งสารคาม
สารคาม
แต่ว่าลูกไผ่กับกูบ่ถือกันคือสิตายนี่ดอก
ตี
แต่ว่าลูกสาวหลานนั่นส่งหลานไม่เลี้ยงพ่อนุ่งกับส่งเงินไม่ใส่เดือนละ20,000 30,000ผุลา
โอ้
เลี้ยงหลานเนี่ยเขาแต่ได้หลานก็ฮู้ฮู้สันเด
บอกไอ้ฟังความ
เว้ากับมวนมิตรจ่ากับจ่าเงินค้ำกับเกี่ยวมาเคยแอวหลานกูนี่ฮู้คือสิตายนี่
อี ไม่ไง อีไม่ไงอีไม่ไงอีไม่ไง
จะมาโดดหาพ่อมันยังบ่มาซื่อ
ไม่ไงก็หิวข้าว
ไม่ยังโลกล่ะ
ก็หิวข้าว
โอ้ยกูยังว่ามึงบ่เคยแอวอยู่เลี้ยงได้อยู่ได้กินยังหากินเองตัวโลกล่ะ
ขี้กูนี่
เอา
คือว่าเบามวน
บอกมวนเป็นบางย่าม
แล้วว่าทางเขาอยู่ใส่สิมาบ่ได้มา
ถังเขาก็อยู่ในครัวแล้วล่ะ
บ่มี
ไม่หยังบานเนี่ย
แม่ขอเงินแน่
ที่ยังก่อลูก
ให้ขอเงินแน่
โอ้ยแม่บ่ท่านส่งมาอยู่
เอาแม่ละโทรบอกคอยว่าโอนเงินให้เจ้าแล้ว
200ตั้งเหมือก้อนนี่เนาะ
30,000
อีหาชัวใส่มึงไง2-3 พันกับมา
อันนั้นกูหยอดเลขไว้แล้วกูซื้อเลขแล้วมึงเอาไปยังไม่ประโยชน์ไปย่างดอกมึงน่ะกูจะแพงไปแต่ซื้อเลขนี่
นี่ แม่โอนมาตั้งแต่ก็ซื้อแต่เลขเบิดซื้อหาพ่อหาแม่มึงหยัง
น่ะ กูว่า
คาเทียมันถือคาเทียมันถือ
มันบ่ถือหรอก
ก็ถือจะได้กูซื้อไปแล้วงวดนี่
ใส่
ซื้อเลขจะไปหาซื้อหลายซื้อพ่อฟังจากของซื้อตามกำลังขันว่าถือมากเขามาท่วงมันแต่อยากอายตัว
ใส่เบิ่งแน่
ตรงมัน
อันนั้นดิ
อันนี้ตัวกลับมันตัวเนี่ย
ไม่ไง
มันยังล่ะ
โตกลับคืออะไรก็โตตุง
กลับไปกลับมาหลายเทียนี่แหละ ไทยบ้านกะลั่นเบิดหลายกูกูอี
ลูกดีน้ำเพื่อนหลาย
มันหัวได้กูยางผ้าบ้านไปเนาะ ซื้อไว้เทียมันถือแถวนี้ลูกล่ะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
จะเอวถอยด่าจะเอว จะมาเอวหื
ไม่ไง มื่อนี้คอยไปโรงเรียน
ไม่ยังล่ะ
คุณครูเราถามคอย
ถ้ามาจังไดลูก
ถ้าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
อยากเป็นครู่อยากเป็นหมอมึงว่า
อยากเป็นกะลี
บ่ได้สอบตัว
บ้า
บ่ได้สอบยากอายุโคบุติภาวะเป็นเลย
ไม่ไง
ไม่ยังล่ะ
มื่อนี้คอยมีข่าวไล่มาบอกเจ้า
ไม่ยังลูก
พ่อไงหมี
พ่อใหญ่
ผัวเจ้า
มันเป็นอย่าง
เราเล่นสู้
อ๋อมันมีเมียน้อยอ่ะ
โอ้
เออให้มันมีไปโลดกูจิป๋าแล้วกูจิไปเอาสอจอ
สจได้อีก
สอจอไม่อยู่นี่ละบ้านกะลั่นนี่ละ จ้างแล้วว่าสั้นปีนา
ให้เพื่อนมีอนาคตที่ดีอย่ามาน้ำเจ้าเถอะ
ปาโตมึงสั่งว่าแต่ร้องเบิ้งมึงมือเศร้าฝ่า
เรามีชู้ผัวเจ้าน่ะนะ
เอาบอกสู้กูฟังมึงจากลักษณะมันบ่
บุ้ยเห็นบักชาด
อีเมียน้อยเนี่ยบอกสู้กูฟังเดี๋ยวนี้ยะซ่า
หัวงอก
หัวงอกออก เป็นจังไหนอีกล่ะ
ใส่เสื้อมะหอม
แขนสั้นหรือแขนยาว
แขนยาว
เป็นจังไหนอีกล่ะ
ข้างในเป็นเสื้อมากระแลง ไม่ยังไงคะ
เออ
ดูพี่ เอ้า
ฮะอีปอบเอ้ยปันแม่บ้านบ้านกะลั่นบ้าน
อ๋อ โอ้ย โอ้ย
โอ้ยแพมเพิดไป
เป็นหยัง
มาเงินเศร้ากูดิซื้อให้ไหมมา มึงจะเป็นเมียน้อยผัวกูอ่ะ
ไผมา
หลานกูบ้ามาหันไปแล้ว
ไม่ไง
ไม่ยังล่ะ
ไฟฟัน
โอ้ย อีห่ามึงไอ้ฝันก็เป็นตอนเป็นโตมากเถอะเนาะ
เจ้าคือแต่งตัวดีแต่เจ้าจะไปใส่
ไปงานบวชเขาโทรมาว่าจะบวชหลานที่แรกว่าจะว่าไปกูสร้างอีปอบนั่น
โอ้เจ้าเหมารถไป
บอกว่าท่านหมอมึงมีรถด้วยติ
เฮ้ยคุณมีรถเหรอเนาะ
มึงคือมีรถมีลาดเถอะมาอยู่ระเบียบไหม
ว่าธรรมดาที่คอย
เออเชียงมาล่ะเชียงมาเลย
ไม่เหี่ยวแท้
โอ้อีหามันก็สิพากูขี่รถตากแดดแทบแทบตั้งแต่สุรินทร์นี่สิไปฮอดสารคามก็ได้
ลีดเดอร์หากมีการตายเกิดขึ้นบ่รับรองเด้
ฟาดไปล่ำจะไปรถมอไซค์ไป
บ่ได้ไปรับในรถเด้
เป็นยังล่ะ
สอยดาวได้
เกิน
มันอยู่แท้
เอาคืน
ขับอีเทียนมึงซ้ำซ่องเลี้ยงมอเตอร์ไซค์
เออเดี๋ยวขับว่าต้องห่วงกูขับเป็นอยู่แล้วกูที่นี่ที่หนึ่งอยู่แล้ว
เดี๋ยว
ไม่ยัง
ค่อยตามค่อย
อีปอบไงไม่ยิง
แม่มึง ผู้ยิ่งสิยิ่ง
ยิ่งบ่
ไม่ยิง
อันนี้ค่อยขับเอง
เออ
แต่มันยากหอดพนอสารคามกูเลยเนาะ
ใช่ล่ะ
อาจจะบอกอาจจะบอกจะบอก
ยังไม่ไง
อย่ามาสร้างหีไม่ไง
ว่าไปมองจับ
มันสิไปได้แม่ได้บ่ยันยันนะแม่ยันยัน
ฮะ
ยัน ยันนะแม่ยันรถยันละ
เนี่ย ก็ไปซะนะ
โอ้ยอีปอบมึงยันมอเตอร์ไซค์คุณแม่
มาจังซั่น
เดี๋ยวแจกเงินบ่ค่ะ มีกูบ่น้อง
สิว่ายังกะว่า เอามารอแถวขึ้นไปฉลาไป
มามึงเอ้ย
โอ้ไป
บ่ฮอด
มา
อ้าวคนรถเท่านี้มันเป็นป้ายปอบ
บอกแนวไหนบ่เคยจือบ่เคยจำเอาความกูเบ้านะ จัดหาพอหาแม่จัดไงกระดอกกระเดียแต่มาลำบากลำบน ขัดคนมาหลายมันว่ามีหม่องอยู่หม่องเศร้ากูบอกว่าเฮ็ดหน่อยๆเฮ็ดหน่อยๆพ่อแจกหาพอสิแจกแค่ละ700 800ใบแจกการ โดยเฉพาะซุปหมาการมางานกินว่าอิ่มเมื่อบานไปเว่าพื้นกูพ่อผุดตัว ขันเว่าเขาหน่อยว่าเถียงกูมามักแท้โดยเฉพาะซุปเมย์มึงจะเสื้อมาหน้าเว่าขวัญคนอยู่นี่หนีเขาไปอยู่ในครัวเตรียมตัวถะหอหาพ่อหาแม่ก็กระดอกกระเทีย
ว่า
เขากินมาได้ยิ้มอยู่มาที่ห่อไปยังไม่แจกเขาหาพ่อมันที่
อย่า ว่า
เกรงใจกูเนี่ยเป็นหยังเกรงใจกูเนี่ยเป็นหยังแม่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพคันมึงบ่ได้กูเป็นเมียคนที่นับหน้าถือตามึงปะนี่บ่เมาเขาหน่อยว่าเถียงกูมาแท้เมาเขาหน่อยว่าเถียงกูแท้
แกสอนที่ขี่ขามาใส่มึงเอ้ย มึงให้แกผัวนะเปียง ว้าวแวะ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 ปานนั้นว่าให้จัดงานจัดงานตื่นแต่ตี 2ผุนยิบพอบไอ้กูขับรถพาไปเสริมสวยอ่ะ
เป็นบางอย่างเดี๋ยวนะ
อย่าเด้ออย่าเด้อยายเบียดกระเทยกูขึ้นกูเสียไปนี่เด้อ เพื่อให้กูใส่หน้าท้องเนี่ยว่าทาได้เอ็ม150แจก
เอาอันนี้ว่ามึงเรียบร้อยแจกตีนั่น
แมน
วู้กะทิไงไปนี่บ้านกูเอิ้นสู่ข้องหมาด้วยนี่ มึงสอนจักษาไม่ได้หลายอันแท้
โอ้ยสองฝาพุ่นแล้ว
ปาดมาสู่กระดอกกระเดียแถว โพดพ่อแต่งโตกะเท ปาดหนีบไม้ยางดีหนีบไม้ดูปะนี่มึงจะไปขี่ใส่นี่หนีบไม้ปะนี่
คือสอจอไหมบ่
โอ้ยอย่าไปเปรียบเทียบใช้เปิ้ลเถอะ มึงน่ะกูพออยู่กลางทางกูกระเตะถิ่มได้เดี๋ยวนี้
พี่เป็ด
พูดไปนั่งอยู่พูดรับแขกรับคนจะหาเถียงกันอยู่นี่
โอ้ย
ผู้บ่าวบวช บวชกับบ่บอก แล้วบอกคิดพอมือเอาห้อไปสีทับขี่สร้าง
ว้า
ทั้งมีแห้งทั้งเหม็น
เอ้า เท่าจะมีเงินซาวบ่
เป็นหยัง
ที่ซื้ออ้อยเลี้ยงสร้างเนี่ย
ช้างอยู่ไหน
อันเด้
ไม่ใช่ค่ะ
เอาผู้ใดสนะ
แฟนพี่เติ้ลค่ะ
ว้าลูกไผ่เฮาตัวเท่า
ป้าลูกไผ่จะได้มันคือขนมถังแตกแท้เท่า
แม่พี่เติ้ลเหรอคะ
จ้า
สวัสดีค่ะย่า
ค่ะ
หน้าย่าเหมือนแพมเพิร์สอิ่มเยี่ยวเลยอ่ะ
เอาแม่จะพาไปงานจังที่ละเนาะ
ย่า
อะไรคะ
บวชก็ไม่ยอมส่งข่าว
เอาย่าไม่มีเวลาหันดีเนาะ
หนูมาปลงผมพี่เติ้ลไม่ทันเลย
พี่เติ้ลพ่อมาจีบ ผู้พ่อพี่เติ้ล
พ่อเอาไหม คุณพ่อ
ปูล่ะคะ
เออ
แถหัวทำไม
กูไม่ได้แถกูหลวกเอ้าอีปอบ
สันดานนี่กระดายานจะลูกได้ลื่น
ย่า
อะไรคะลูกอย่าหายอย่าอายพี่เนาะ
หนูเอาหมอนมาห่ม
เนี่ยตายแล้วพี่น้อง
เป็นยังไงบัดนี้ เป็นยังไง ปนมามาห่วมบุญว่าบ่พร้อมบ่พร้อมแม่มันกี่หมอนจะว่าบักนุ่นออก
หนูจ่อย่า
ทำอะไร
หนูจะเก็บเอา
อย่าไปเก็บลูกอย่าไปเก็บมันสกปรกแล้วปล่อยมันไป
เก็บเก็บย่าเก็บเก็บเมื่อคืนไม่ได้เก็บมันเกียกตมวันนี้ต้องเก็บเอานะย่า
เอาเก็บทำไมเดี๋ยวนี้น่ะนะ
เอาไม่เก็บพวกนี้ไปเมืองพลเจ้าที่ไหนเล่น
ซื้อไม่น่ะเดี๋ยวนะ
ซื้อได้ไงย่าก็รู้หัวหน้าวงเราขี้ถี่จะตาย
ไปหาเอาเพื่อนเพื่อนไอพี่ไอ้น้องฟังหนาเกลียด
เจ้าภาพต่อรถ20,000ก็ไม่ยอมลดให้เขา
ให้ไล่สดซ้ำแหม
ต่อจอไม่เพิ่นขอรถ
ราคาจ้าง 300,000 400,000ลูกน้องจ่าย200
ว้าย
อย่าเว้าไปหลายแล้วเบิ่งมางานจะได้เบิ่งแต่ตัวหนาเกลียดให้บ้านเขาเว้าเพื่อนกูหมดสุรินทร์เหรอตี
เออ
น่าเกลียดอะไรคะย่ามางานบวชต้องเป็นชุดขาวค่ะ
ขาวแต่สีฮะแล้วพี่น้องแกนี่ก็เห็นนี่อีโมโจมึงอีโมโจมึงเนี่ย
จะมองเห็นได้ไงย่าคุมเข่าเลยนะคะ
พี่น้องอยู่หน้างานก็แล้วเห็นอีโมโจมึงอีโมโจมึงเนี่ย
ย่าอย่าจับบ่อยนะ
ทำไมอ่ะ
แข็งมาเป็นย่าก็ไม่เว้นนะ
เห็นของลูกไผ่ละคิดพ่อหนังสมัยตะกี้
เรื่องอะไรคะ
สวรรค์เบียร์
ปู
เออมาหาจับของลูกของเต้าพี่น้องมาหลายมึงญาติลูกเขาอยากอ้ายนะแม่
บอกหน่อยปู
แม่นบ่ลูก
จ้า เอาไปยังอีกประเด็นเป็นอะไรเป็นอะไรคะ
ปูใบหีหนู
สันดานยางดี ไปนั่นมาคนหลายไปบายของมันหาเมียมันหยัง
ปูนิสัยไม่ดีเลย
เพิ่มแมนความมึงอะไรลูก
ย่าต้องจัดการให้หนูนะ
จ้า
ย่า
เจ้าภาพ เฮ็ดของน้ำจะได้เฮ็ดสวมตื้นเถอะ
บอกขาจอไม่นั่นเฮ็ดไหม
ลมพัดมาจะได้ขี่ไงก๊กมัน เหม็นไอ้เหม็นขาด
ย่าหรืองูเหลี่ยม
สีเดียวกัน
ย่า
อะไร
ย่าก็บวชเหรอ
บวชแม่มึงใส่
บวช3 คนเลยเหรอ
บวชผู้เดียว
ผมย่า
ว้า เหมือนแหละความลับกู
ย่าเป็นมะเร็งเหรอ
หมอ บ่แม่น
หมอนัดทำคีโมวันไหน ไม่มีสักเส้นเลยอ่ะ
อันผมกูว่ามีมันว่าเป็นอย่างนี้
ทำไม
แต่ว่ามึงนี่แม่กินขี่มาเบาที
ย่าดูถูกหนูใช้ยาสีฟันเต้าหยองนะคะ
ใส่ดีบอกต่อไปเลย
กัดเหงือก
หลอดแล้วมาแพงดอก
159เพียงจะตายอีเลว
ไม่ใช่เจ้าคือบ่ถือกันกับลูกไพ่
ฮะ
เจ้าคือบ่ถือกันกับลูกไพ่
ไปหา
พอมันเป็นหมอถ้ำแม่กูเป็นปอบนี่เนี่ย
แม่บัดดีจะมาเถิง
พ่อเดี๋ยวนี้แหละลูกล่ะ ป๊าดเพราะว่ากันหัวมันกันหน่อยว่าเศร้า
โอ้ย
ผมโล้นหัวจุดเจ็บ แม่มึงมาเต็งโตไล่คือหมาแต่อีปอบ
เสีย
สวัสดีลูกไผ่ปากประแดก
กองมันละอีอาปากหมา
ปฏิโทบอกกับยาบอกว่าแสบปวดเมียมันกระดกกระเดียด
อ้าวที่ว่านั้นก็มอแต่กับกูหักมึงกูจะน้ำมึงกระโดดละตะอี
เยอะเยอะเป็นมาเล่นหนาเปี้ยกันที่ตายแล้วมึงสมมติต่อยมึงสมมติต่อย
กูจะตายให้ยังภาษาเป็นมะเร็งถ้ามึงเป็นเบาหวานมึงยังบ่ตาย
เสียใจเด้อสมุนี่หมอเศร้ากูกินยาเด้อ
จะได้มาดีกันดอกกระเด็นแต่บอกพี่น้องทางสุรินทร์เนี่ย
สมุนี่กูฉีดเอาอีปอบ
ตายก้อนกู
บอกกับยามาสันบอกว่าแสบจะเมียนบอกนั่นนี่มึงอยากนอนผมจะหาหันขามาทั้งตะวันออกมันบ่อ่อนฮะ
อ้าวมาบ้านเขาจะได้มานักเล็กกระดอกกระเดียแถมมึงไปอยากนอนอยู่ที่มึงอยากไปนอนเหรียญโรงพยาบาลสันติ
เอาปฏิโทกูแล้วหดแล้วกันคนคือกัดสมากันแท้สู้จนมาโตสั้นกูยังมาเราเรียกขายจะมาถ่าด่าคุย
เอาเลยแม่
ไปคุยกูอยากคุยน้ำลายถม
ตีมาเลย
พี่ตีนสิว่าวิ่งมันไม่ลงเลย อีปอบแต่ว่ามีหามนะไม่ใช่พี่น้องคนมันก็ถูกใส่
เอามาเป็นก้าวคักแท้ว่ามันแม่จะมาสอนนี่ไปหอนคนฟังตะลังยัดไปเก่ง
หอนแม่ก็มันเป็ด
เป็นแม่ดีกว่าเป็นหมาอีปอบ
โอ้ บ้านเขาก็โดนปนี้เขาขากันแล้วดิ
ยังล่ะ
เจ้ากล้าตีกับเราบ่เป็นไง
มันเป็นแม่กูต้องภาษาหลบไปตัว
ว้าวเจ้ากล้าตีกับเราบ่พ่อลุง
ลูกแม่มึงตีผู้หญิง
อีปอบเอ้ยยอดซื้อผมกับลุน
จากลูกจากปลาขอหล่นคือกันเบิดเว้ย
อะไร น้ำจิ้ม ว้าย ที่มันมัดน้อง
คนอะไรหน้าผากเยอะจัง มานี่เขาจะขีดเส้นกลางให้
มาเบิ่งก็ได้
เขาจะเป็นกรรมการผู้ใดเหยียบเส้นกลางผู้นั้นเก่ง
ภาษาหลบกูเก่งกูเก่ง สร้างสีแม่มึงไง ถ้ากูว่าเก่งกูประกาศว่าสุรินทร์กูจะบอกไว้ก่อนจะมาหวัดดีนะกู
แม่
ว้าว
แม่
สโลโมชั่น
เป็นจังไดแม่
สหมงคล
โอ้ย ตายยังแม่
กูเศร้าแล้ว โอ้ยขันมาสากูเป็นกูตายแต่ที่แรกกูเลย
เหยียบที่ดินล้อมอ้อมเลย
ย่าเท่าเจ็บไหมคะ
เจ็บหลาแม่ลูกแม่ลูก
ไม่แล้วไม่ใช่แม่กูแม่
โอ้ยเสียงหยังแซวแซวอยู่นี่เสียงหมากัดกันทีเดียวเสีย
เหยียบที่ดินล้อมอ้อม
บ่เคยเห็นงงหรอกงงง่วงงง่วงอยู่นี่ เอ้า อยู่เทิงเฮียนงานจังไหนจังมาผูกหมูไว้จังสี่บาทนี่แหม่
หมูที่ไหน
อะไรอ่ะ
แมงปอปีกบาง
บินได้บ่
บางจริงๆด้วย ขาวจุนปูนเยอะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็เป็นตะข่ายอยู่ตัวละเนาะ
เรียนเขาได้สีแบนเขาไล่ชดยุด
ช่างเหลียวไม่ใช่ช่องกูแม่
ผมก็รอดเลยครับกูนะอายุบ่เกี่ยวเด้อใส่สายเดียวมากูนำเบิดนี่กู
คือเอาลง
ยาก
มันยังสักข้างนิดๆอยู่นี่หมาอยู่นี่เด้
แม่คอย
ฮะ
แม่คอย
คน
ตีกับลูกไผ่ว่าหันลูกไผ่ตี
เอาไปลูกแล้วไป
เอาลูกเนี่ย
เอาลูกย่ายคนจะเอาลูกกู
เอาเป็นอย่างที่กูหลังกูคนนึง
ย่ายนี่จังไหนจังมาคุยแท้
ไม่ชอบอาบน้ำค่ะ
โอ้ยกินบ่ดีก็นี่แม่
เมื่อวานถ้าฝนไม่ตกคำเขาก็ไม่อาบนะคะ
โอเคอยู่ข่อยพกมาน้ำอยู่นี่
อะไรคะ
สเปรย์น้ำหอมดับกลิ่น
อ๋อ
ขยายอ้าปากขึ้นปฏิบัติที่ไหน
ไม่ไง เขาเห็นงูเห่ามีผม
แม่มึงถึงมีผมที่กว่า
เอามือออก เออจังสีนะแม่
โอ้หายกินแล้ว
ฉีดปุ๊บหายปั๊บเลย
อ่ะ
สเปรย์น้ำหอมดับกลิ่นตาผีเพจ
อ่ะ
ใช้แล้วดี
จ้า
ฉีดเพียงหนึ่งที ดับกลิ่นหืนได้ตลอดวันเด้อ
พ่อใหญ่ฉีดให้หน่อย
โอ้ มีหรือเปล่าอ้อยดิ เยอะจังเลย
เต็มจอเลยมึงเอ้ย
อาจารย์บานนะคะตัดให้หน่อย บ้าเหรอ มันก็ขิวสิ
โอ้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวขอเบิกทางก่อนนะ
เอาแหวกแหวกแหวก
เอานะ
หอมหรือยังนะดมให้หน่อย
ก็เห็นว่าหัว
อีนี่
อะไร
แป้งแปดหมอยมึงนี่
ตายแล้ว ย่าเท่า
หลังล่ะ
ยืมผ้าหน่อยค่ะ
เป็นวัดกระเชียงสนุก
อะไรโอ๊ย
อ่ะคืน
ตายแล้วแม่
หางเอ้ย ไม่ยังอะไรนี่
หอยหนูค่ะ
ว่าเป็นสีเสียดมาเลย
เอา
หลาย
ว่ามันกินบะหมี่ย่างเดียวประเทศไทยย่างแล้วกินดิบตะโดนเหรอดินี่
เอาวางท่านพอ
เอาประวัติจังสั้นจังไรขี่กระตือกแล้วออกเลยนี่แม่เนี่ยนะ
ว่ามันฉีกกันเดือ
ว่าไง
มันเป็นฉีกกันเดือ
ไอ้หยังฉันอะ
ลูกหัว เอาปลาแก้มเหรอ
มดลูกอะไรนึกว่าหนังผักกำช้าง
ป้าทำไมนอนอย่างนี้ ลูกค้าคะลูกค้าทรงไหนคะ
เดี๋ยว ตำรวจมาสั่งเลิกเหรอสิ
เฮ้ย ความนี้ก็ชอบนอน
เลิกแม่งกี่ซอดแจ้ง
ขอโทษเลยไอ้
ย่าใส่หัวก่อน
โอ้กูวิน สงสัยเรียนลงหัวกู สู้หน่อย
ไป
สู้ก่อนไป
เลยนี่
จะได้แห้ง
เดี๋ยวเอาเงินก่อน เอาเงินก่อน
สุคนยุติ
ทุกคน
จากหลังฮะกูลุกไปละกูนาล่านะ
จากแม่เปรี้ยวเหรอ ขอบคุณแม่ค่ะ ขอบคุณแก้วบองและป่นปูด้วยนะคะ
น้
หนูนึกว่าคนเอาแนวกินมาเบียร์
ำบอกไทยมันได้มาเบียร์
ได้แล้วเคลียร์ทางหน่อยค่ะอย่าวุ่นวายกัน
ขอบคุณแม่แม่บ้านเต้าด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขนาดอยู่ในขนาดนี้ยังบวกมาข้างหน้าไม่ลุกเลยเหรอคะ
จะลุกได้ไหม
เดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็ลุก
นี่ลูกเราได้เด็กหน่อยนี่
เดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็ลุกไปเยี่ยว
เอานางเร็วๆ
อ่ะพี่สาวมานั่งนี่ พี่สาวมานั่งนี่
ใคร
เจ้าไหม
ไม่มึงเป็นใคร
ร้านอีหาไหม
อีแม่มึงผีปอบเอ้ยกูไม่ไงมึงตัวนี้
เขาบอกยังยืนเฉยๆอยู่นั่งรถ
ท้องห้า
พี่คะ
แล้วแก่ๆแล้วลูกพี่ไม่ได้
เหรอ
คุณตาคุณลุงเป็นยังสิ
พี่คุณตา
กวางไม่บา
พี่ท่านตา
ขอแบบสนุกสนุกได้ไหมคะ
แบบสนุกสนุกเหรอ
เอาให้ได้เต้นนะคะ
ได้แล้ว
เอาแบบลำไยไหทองคำเมื่อคืนนะคะ
ได้ได้ได้ ปอปองปองปองปอปองปองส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 องเอามาไม่ไปน้อง ปองแป้งแป้งกันล็อกกันแล้วกันแป้งแป้งกัน
เล่นกันอยู่
ป้าป้า
ฮะ โอ้ สันดาน หยอกกันว่าสั่นปานเล็กเด็กน้อย โอ้ย ไปหาขายผักทั่วคุณสิมาห้องสแตง ขายยังกับว่ามันจะขายดีดอกนาง
เป็นยัง
แก้วเข้มว่าสั่นตัวแตกสิออก โอ้โห หยอกกันหยอกใช้เขาว่าสั่นเห็นหีมันก็กินเข่าประสันดานเนี่ย มานี่บีบี้
ใครบีบี้
หมาอีพี่มาครับให้
หมาพ่อมึงจี มีผัว
สู้ไหม
สู้เหียสู้บ่เป็น
เอาสู้ว่าเป็นได้ไหนเดี๋ยวนี้คือว่าพอพาม
อันก็เป็นพ่อผ้ามาลาแต่ว่าผู้ที่มาสู้เนี่ยเป็นลูกคอย
โอ้พุทธิมาสู้ลูกเจ้า
เออ
เจ้านี่สู้ว่าเป็น
บ่เป็น
สู้ว่าเป็นบ้ารถ
บอกแล้วว่าจะรักษาผัวแล้วคุณนี่เป็นไรโสด
ละมาหยังก่อนเนี่ย
อ้าวก็มาบอกพระเจ้าละว่าเดี๋ยวนี้เขาตั้งกองบวชที่วัดเขาสิแหกเขาสิสู้ขวัญอยู่วัดพุน
ที่เอาไปทำไมสนะเร็ว
บีบี้บีบี้มา
บีบี้พ่อมที่หมาก็น่ะ
พี่น้องเอ๋ย คำบน